องค์การเภสัชกรรม ลงนามสัญญาซื้อ ATK แบบตรวจด้วยตนเอง 8.5 ล้านชุด ให้สปสช.และโรงพยาบาลราชวิถีแล้ว นายแพทย์วิฑูรย์ ด่านวิบูลย์ผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรมกล่าวว่า วันนี้ได้ลงนามสัญญากับบริษัท World Medical Alliance ประเทศไทยจำกัด เพื่อจัดซื้อ ATK แบบตรวจด้วยตนเองจำนวน 8.5 ล้านชุด ให้สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือสปสช.และโรงพยาบาลราชวิถี หลังจากเมื่อวันที่ 26 สิงหาคม 2564 ที่คณะอนุกรรมการจัดทำแผนการจัดซื้อยา เวชภัณฑ์ และอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็น ตามโครงการพิเศษของสปสช.ที่ได้เห็นชอบราคาชุดตรวจ ATK ตามที่องค์การเสนอ และให้โรงพยาบาลราชวิถีดำเนินการจัดซื้อจากองค์การต่อไป ซึ่งจะมีการตรวจสอบคุณภาพทุกล็อตก่อนส่งให้หน่วยบริการ โดยห้องปฏิบัติการที่ได้มาตรฐานของคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี พร้อมตรวจติดตามเฝ้าระวังคุณภาพภายหลังการส่งมอบ เพื่อสร้างความมั่นใจในคุณภาพ ด้านนางศิริยาเทพเจริญ กรรมการบริหารบริษัท World Medical Alliance ประเทศไทยจำกัด ตัวแทนจำหน่าย ATK ของ Ausland Capital และเป็นผู้ชนะการเสนอราคาในโครงการพิเศษของสปสช.กล่าวว่าวันนี้เมื่อทุกอย่างเคลียร์ชัดเจน ทั้งเรื่องของคุณภาพของ ATK ที่ผ่านการรับรองทั้งของอย.ประเทศไทย และยังได้รับการรับรองคุณภาพจากหลายประเทศในยุโรปแล้ว มั่นใจว่าโรงงานจะสามารถผลิต ATK พร้อมส่งมอบทั้งหมดได้ทันกับเวลาที่กำหนดไว้ ซึ่งจะจัดส่งทางเครื่องบินเช่าเหมาลำ คาดว่าล็อตแรกจะจัดส่งมาในวันที่ 6 กันยายน 2564 โดยภายใน 14 วันหลังจากลงนามสัญญาจะทยอยส่งมอบและจัดส่งครบ 8.5 ล้านชุด ถึงหน่วยบริการกว่า 1,000 แห่ง ตามที่องค์การและสปสช.กำหนด ขณะนี้อยู่ระหว่างที่สปสช.กำหนดสถานที่จัดส่งที่ชัดเจน